เพิ่มพลังแรงใจ เติมใจจากเธอ
ฉันเป็นเด็กอีสานที่เติบโตมาในครอบครัวเล็กๆที่มีเพียงแม่และน้องชาย สำหรับฉันแม่คือที่หนึ่งในใจเสมอ เพราะแม่มักจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันหลายครั้งที่ฉันเองก็สงสัยว่าแม่เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน โดยที่ไม่เคยบ่นเหนื่อยเลยสักนิดชีวิตของฉันในวัยเด็กก็ไม่แตกต่างจากเด็กอีสานทั่วๆไป
แลคตาซอยห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณข้าวกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มดีดื่มได้
และท้องทุ่งนาคือสวรรค์บนดินสำหรับเด็กบ้านนอกอย่างพวกเราแม้ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ รักของแม่ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลย
อร่อยคุ้มค่า
ปริมาณ ร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร มีกรดอะมิโน เก้า ชนิด
โอเมก้าสามหกเก้า
แลคตาซอย
อีแม่ ดึกแล้วนอนซะเด้อ อะ กินนมนอน กินนมก่อนนอน จั่งได้หลับสบายเนาะแม่
และนี่คือสิ่งที่ทำให้ฉันมีกำลังใจทุกครั้ง เพียงได้คิดถึง
ซอยซอยซอยดื่มแลคตาซอยกันสักหน่อย คอยคอยคอยให้บอกว่า